หมอบางคนบอกว่าเสริมเหนือกล้ามเนื้อเป็นพังผืด
อันนั้นเกิดจากอะไรเอ่ย
อันนั้นเกิดจากซิลิโคนมันรุ่นเก่าครับไม่ใช่ซิลิโคน Motiva เนี่ยนะครับ ในสาวสองเนี่ย นอกจากผอมเนื้อน้อยอกก็จะห่างมากนะครับอกไก่คือกระดูกหน้าอกกว้างนมก็จะไม่ชิดนะครับซิลิโคนอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
มันจะเป็นบล็อกง่ายมากการเสริมหน้าอกใต้กล้ามเนื้อเนี่ยจะมีปัญหาว่า
อ่า
หน้าอกจะกว้างมากร่องจะห่างมากเสริมหน้าอกไฮบริดดีที่สุดสำหรับสาวสองครับ
อือฮึ อืม
การเสริมหน้าอกใต้กล้ามเนื้อเนี่ยจะมีปัญหาว่าร่องจะห่างมากเราก็ต้องเสริมเหนือกล้ามเนื้อครับแต่ก็ต้องมีการฉีดไขมันด้วยต้องมีการทำเทคนิคเพิ่มเนื้อขึ้นมาด้วย
อืม อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเรียวรีวิวอีกแล้วนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสริมหน้าอกในสาวสองนะครับว่าเทคนิคไฮบริดได้ผลดีจริงนะครับเหมือนนมจริงธรรมชาติที่สุดเลยนะครับเราพบกับคุณอ่านนะครับ
อืม
ชื่ออั๋นนะคะ ก็คืออายุ 32 ปี อยากจะทำหน้าอกเนื่องจากว่าปัญหาที่อันดับแรกคือเรา ไม่มีเนื้อหน้าอกเลย คือหน้าอกค่อนข้างแบน ซึ่งมาจากเรื่องของออกกำลังกาย
ก็เดิมเราอาจจะน้ำหนักเคยเยอะมาก่อน
เยอะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ลดน้ำหนักมาเยอะ
ใช่
จนผอมมาก
ใช่ค่ะ
ฮอร์โมนเนี่ยเราก็ไม่ได้ทานเนาะ
อืม
ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไรเลยค่ะ
ทานไม่ได้ต่อเนื่อง
แล้วเริ่มตัดสินใจการเปลี่ยนเป็นผู้หญิงตอนอายุประมาณเท่าไหร่นะคะ
ประมาณ 28-29 ค่ะ
อ่า
ฮะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเหตุผลอะไรที่เราตัดสินใจอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งนี้
ก็รู้สึกว่า ค้นพบตัวเองมั้งคะแล้วก็แบบว่าแบบ
อื ม
ชอบแบบทางนี้มากกว่า
หุ่นเราก็คือไม่ได้เทคฮอร์โมนมาก่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีเนื้อหน้าอกเลยดูจากรูปก่อนหลังนะครับ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็จะเห็นว่าก่อนทำเนี่ยผอมมากเป็นหุ่นแบบนักกีฬาเลยหุ่นผู้ชายเห็นเป็นกล้ามเนื้อเลยแล้วก็แบนไม่มีเนื้อเต้านมเลยเนาะคือสาวสองเนี่ยถ้าทำซิลิโคนอย่างเดียวเนี่ย
อืม อืม อือฮึ อ่าฮะ
มันจะเป็นบล็อกง่ายมากในสาวสองเนี่ย
อ่า
นอกจากผอมเนื้อน้อยอกก็จะห่างมากนะครับอกไก่คือกระดูกหน้าอกกว้างนมก็จะไม่ชิดนะครับการเสริมหน้าอกใต้กล้ามเนื้อเนี่ยจะมีปัญหาว่า
ค่ะ
หน้าอกจะกว้างมากร่องจะห่างมากเราก็ต้องแก้มาโดยการเสริมเหนือกล้ามเนื้อครับเสริมเหนือกล้ามเนื้อได้แต่ก็ต้องมีการฉีดไขมันด้วยต้องมีการทำเทคนิคที่เพิ่มเนื้อขึ้นมาด้วย
อือฮึ อื ม อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้มีเทคนิคใหม่นะครับการเสริมเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีการทำให้เนื้อเพิ่มขึ้น อยู่2ระดับครับระดับหนึ่งเขาใช้เยื่อคลุมของกล้ามเนื้อมาคลุมเรียกว่า subfascial ระดับที่ 2เอากล้ามเนื้อบางส่วนมาคลุมอีกเขาเรียกว่า muscle fat
ค่ะ อืม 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 อือหือ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้การเสริมเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยปลอดภัยแล้วและทำให้มันเหมือนจริงได้แล้ว แล้วอันดับที่3เราก็เพิ่ม
อืม
top เข้าไปอีกด้วยการฉีดไขมันไฮบริดเพราะฉะนั้นมีถึง3ชั้นที่เพิ่มขึ้นมาจากเหนือกล้ามเนื้อปกตินะครับเทคนิคอย่างนี้เป็นเทคนิคใหม่ล่าสุดนะครับในปี
อือหือ อืม ค่ะ
2020 นี่เลยซึ่งบางที่ยังไม่พูดถึงนะหมอหลายๆคนก็ยัง
อืม
บอกว่าเหนือกล้ามเนื้อไม่ดีทำแล้วเป็นบล็อกแน่นอนสาวสองทำไม่ได้หรอกเหนือกล้ามเนื้อแต่เคสนี้ เป็นที่ยืนยันแล้วว่าทำแล้วธรรมชาติครับลองดูในคลิปเลยก็ได้นะ
อื ม ของอันเนี้ยทำครบหนึ่งเดือน
1 เดือน 1 เดือนเท่านั้นเองนะครับ
อืม
หลังทำนะครับก็จะ ร่องอกชิดมากนะครับประมาณ1เซนความนิ่มเนี่ยนิ่มมากนะครับซิลิโคนเนี่ย
อืม
Motiva Ergonomic นะครับก็จะ
อืม
นิ่มเป็นธรรมชาตินี่อยู่เหนือกล้ามเนื้อแต่มีไขมันคุมมี
อืม
fascia มีกล้ามเนื้อคุมมี3ชั้นที่คลุมเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นธรรมชาติมากนะครับ
อ่า ขอวนคลิป อื มอันนี้ให้การันตีจากคนไข้เลยดีกว่าว่าเห็นบอกว่าทำไปแล้วก็ความเจ็บกับเรื่องการพักฟื้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ความเจ็บจริงๆไม่เจ็บเลยอะค่ะคุณหมอค่ะมันก็เลย
เดิมไม่มีแล้วเราใส่มา
อาใช่
425 cc
ใช่ค่ะมันอาจจะรู้สึกแค่ตึงแต่ไม่
ใช่ไหมครับ
อืม
เจ็บค่ะ
อืม
เราพักฟื้นก็คือทำตามคำแนะนำ ของคุณหมอแล้วก็มันจะมีคลิปที่เราสามารถดูจากของคุณหมอจากทางคลินิกได้อะค่ะปฏิบัติตัวยังไงอะ
อืม
ที่จะช่วยลดอาการเจ็บเช่น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมีการ
การนอนหัวสูง
นอนหัวสูง
ประคบเย็นแล้วก็มีบราที่ใส่ support เอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะช่วยนะครับ
ถูกค่ะ
มีคนไข้ทักเข้ามาแล้วก็มีคนสอบถามเยอะบอกเหนือกล้ามเนื้อกับใต้กล้ามเนื้อมันต่างกันยังไงคุณหมออันเนี้ย
คือแต่ก่อนเนี่ยจะต่างกันเยอะมากเพราะว่า
อืม
เหนือกล้ามเนื้อเหมือนไม่มีกล้ามเนื้อคุมสมัยก่อนเลยนะความเชื่อเก่าๆหรือหมอ
ค่ะ
80-90% ตอนนี้ที่เขาพูดกันอยู่ก็คือเหนือกล้ามเนื้อก็คือมีกล้ามไม่มีกล้ามเนื้อคุมมันมีแค่เนื้อผิวหนังเราคุมเท่านั้นจะทำให้เป็นบล็อกง่ายเพราะเนี่ยคือความเชื่อเก่าๆ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ความรู้วิทยาการในยุคใหม่เหนือกล้ามเนื้อเดี๋ยวนี้มันดีขึ้นแล้วครับมันมีเทคนิคใหม่ที่จะมี
อืม
fascia ก็คือเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อมาคุม
ค่ะ
มีเนื้อกล้ามเนื้อบางส่วนมาคุมอีกต่างหากและก็ปัจจุบันก็คือเทคนิคไฮบริดมีไขมันตัวเองเพราะฉะนั้นเหนือกล้ามเนื้อตอนนี้ปลอดภัยนะครับบางคนบอกว่า
ค่ะ อืม
ต้องระวังเรื่องพังผืด
ใช่ ค่ะ
ว่ามันมีหมอบางคนบอกว่าเสริมกล้ามเหนือกล้ามเนื้อเป็นพังผืด
อ่าอันนั้นเกิดจากอะไรเอ่ย
อันนั้นเกิดจากซิลิโคนมันรุ่นเก่าครับ
อืม
มันคือ Mentor ผิวเรียบ
อืม
มันคือ Mentor ผิวเรียบไม่ใช่ซิลิโคน Motiva เนี่ยนะครับ
อืม
เพราะว่าซิลิโคน Motiva เดี๋ยวนี้ผิวของเขาเป็นผิวนาโนครับถึงจะเรียบเหมือนกันแต่ก็เป็นเรียบแบบนาโนเพราะฉะนั้น
อืม อ่าอันเนี้ย
มันป้องกันการเกิดพังผืดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
อยู่ได้นานกว่า Mentor ผิวเรียบแน่นอน
อ๋อ ก็คืออันเนี้ยในเรื่องของการเลือกซิลิโคนคุณอั๋นก็ดูมาด้วยใช่ไหม
ครับ
ดูค่ะหาดูก่อนว่าตัวไหนที่สามารถที่จะป้องกันพังผืดได้ Motiva เขาพัฒนาหรือมี
อืม
อืม
การแบบ ปรับเปลี่ยนอะไรให้เพื่อป้องกันพังผืดอะค่ะ
อืม
ก็เลยแบบลองเป็น Motiva ดีกว่าไหมอะไรอย่าง
ค่ะ
ใช่นี่ก็ดีนะครับคือไม่ใช่ดูแต่ว่านิ่มบางคน
งี้ใช่ค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าขอจับไว้ก่อนว่ามันนิ่มหรือเปล่านิ่มเขาเอาอันนั้นไม่นิ่มไม่เอาดูอยู่แค่เนี้ยไม่ใช่เพราะอันนั้นเป็นการดูแค่สั้นๆระยะสั้น
อืม อืม อื ม
ว่าอันไหนนิ่มก็เอาแต่ไม่ใช่ระยะยาวคือพังผืดเนี่ยสำคัญเนาะพังผืดคือ
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้ซิลิโคนมันหมดอายุอะครับซิลิโคนที่บอกนิ่มที่สุดนิ่มที่สุดใส่ไปมันอาจจะแข็งก็ได้ถ้ามันไม่มีผิวที่มันป้องกันพังผืดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อือหือ อือหือ
Motiva เนี่ยแหละครับก็เป็นซิลิโคนที่มันป้องกันพังผืดได้ดีที่สุดมันก็จะอยู่ได้นานไม่ต้องมาแก้อะไรกันบ่อยๆไม่ต้องกังวลเรื่องนมจะแข็งเป็นพังผืดนะครับ
อืม ค่ะอืม ค่ะ ก็คือตัวถ้าพูดกันแค่ในเรื่องของซิลิโคนเนาะตัวเนี้ยอาจจะเป็นตัวรุ่นใหม่ที่ในการป้องกันน่ะดีที่สุดแต่ยังไงเทคนิคก็ยังสำคัญอยู่
อืม ใช่ก็คุณอั๋นน่ะก็ที่ตัดสินใจเลือกที่
อืม
Dreamclinicth ก็เลือกที่เทคนิคของหมอ
ใช่ค่ะ
นะครับอะไรบ้างอะครับตอนนั้นที่ดู
อืม
ก็1ก็คืออันดับแรกคือ เทคนิคที่ส่องกล้องอะค่ะแผลมันจะค่อนข้างเล็กจะสมานค่อนข้างเร็ว
อา ก็จะไม่เป็นคีลอยด์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะหายไวแล้วก็จะเจ็บน้อยอะนะครับ
ใช่
อืมงั้นก็
เออจริงไหมอะจากที่ฟังมาตามคลิปต่างๆเราเจ็บน้อยแล้วหายไวจริงไหมอะ
จริง จริงนะ ไวมากค่ะค่อนข้างที่จะไวเลยเพราะว่าหลังจากที่ตัดไหมปุ๊บมันก็แบบใช้ชีวิตได้ปกติแล้วก็กลับไปทำงานใช่แล้วก็เรื่องของคีลอยด์อย่างเงี้ยค่ะก็คุณหมอก็จะมียาแล้วยา
กลับไปทำงานยังไงบ้าง
ยายาเจลทาแล้วก็แผ่นปิดซิลิโคนเนาะเออ
ให้ ใช่ค่ะ แผ่นปิดซิลิโคน แล้วแบบแผลมันแบบมัน
อืม
เล็กจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
มันเล็กจริง
ไม่
ใช่ค่ะ
อืม
3เซน
ได้
นะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินจะขอเอามา
เออ
insert ให้ดูเลยเนาะก็ใ
เออนะ 3
ใช่
ครอยากดูเป็นคลิปเต็มๆก็ติดตามได้ใน
เซน
YouTube แล้วก็อันนี้ให้เป็นคำถามเพิ่มเติมจากทางบ้านละกันขอถามคุณอ่านว่าคุณอ่านคิดว่าตัวซิลิโคนที่คุณหมอเลือกอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของ budget บางคนน่ะอาจจะมีจำกัดอย่างเงี้ยคุณอ่านคิดว่าอันเนี้ยเราสามารถคุยกับคุณหมอได้ไหม
ปรึกษาคุณหมอได้ค่ะในกรณีที่เราแบบว่ามี
อืม
บัดเจตในเท่าไรหรือเท่าไรอะค่ะคุณหมอสามารถที่จะให้คำแนะนำได้
อืม อืม อืม
ตามความเหมาะสมนะคะแล้วก็ตามความปลอดภัยของคนไข้ด้วยค่ะอันนี้คือสำคัญที่สุดเลย
อืม อืม งั้นถามคุณหมอคำถามเดียวกันเลยเพราะว่าอย่างบางคนเงี้ยอาจเป็นสาวสองอาจจะแบบ
ครับ อืม
budget น้อยอาจจะต้องแบ่งเงินไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณหมอมีการแนะนำยังไงบ้างสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรับชมไลฟ์อยู่เนาะว่าจะเป็น Silimed เป็น Mentor หรือ Motiva อะไรอย่างเงี้ยอย่างของที่เราใช้อย่างเงี้ยค่ะ
คือไซซ์เนี่ย425นี่ก็ไซซ์ค่อนข้างใหญ่เนาะ
อือหือ
<chuckles> แล้วก็การเติมไขมันแล้วก็เหนือกล้ามเนื้อไปด้วยเนี่ยเหมือนก็การที่ทำแบบเนี้ยมันทำให้ได้ใหญ่หน่อยงบที่น้อยลงมามันอาจจะใส่ได้ซิลิโคนเล็กกว่านี้เพื่อความปลอดภัยอะนะครับ
อืม อื ม ค่ะเนาะ
เพราะว่าสาวสองเนี่ยหมอหลายๆคนไม่ได้รับทำเพราะว่า เทคนิคการทำอะมันค่อนข้างซับซ้อนกว่าต้องมีการตัดแล้วก็ยืดกล้ามเนื้ออันนี้ค่อนข้างมากกว่าปกติอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งแต่ละซิลิโคนเนี่ยต้องหมอผู้เชี่ยวชาญเลือกให้อะถ้าเราแบบว่าเอาใหญ่ไว้ก่อนขอ500เลย500เลย
ค่ะ อืม
อาจจะมีปัญหาว่าแผลมันปริหรือว่าร่างกายรับไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับ
อืมก็ยังไงทางที่ดีที่สุดก็คือควรเข้ามาปรึกษากับคุณหมอ
ค่ะได้คุยค่ะ
เนาะ แล้วก็จะได้ไซส์ที่มันตรงใจแล้วก็ตรงโจทย์ตอบโจทย์ทั้ง
อืม
budget แล้วก็ความปลอดภัยของเรายังไงของทาง Dreamclinicth เนาะก็เน้นในเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะก็
อืม
จากที่ไปทำงานแล้ว feedback คนที่ทำงานเป็นยังไงบ้างมีคนไข้ทักหรือว่ามีแบบเพื่อนๆที่ทำงานทักยังไงบ้างไหมคะ
เขาบอกว่า จะเป็นแบบเป็นทรวดทรงขึ้นค่ะเป็นแบบ
อืม
อาในรูปใช่ไหมครับอา
<chuckles> ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆอันนี้คือใส่ออกกำลังกายอะค่ะ
ฮะ อ๋อ
ก็
อืม
ปกติเป็นสายสปอร์ตอยู่แล้วออกกำลังกายก็ดูอยู่แล้ว
คือ ใช่ค่ะเวลาที่ใส่มันก็เลยจะค่อนข้างมั่นใจ ใช่ค่ะดังนั้นก็เลยแบบมั่นใจเพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ
ความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างงี้
มากค่ะ <chuckles>
มากเพราะว่านิ่ม
นิ่มด้วย
นิ่มใช่ไหมนิ่มนิ่มตั้งแต่แรกเลยดูลองดูคลิปอีกทีก็จะ
อืม ได้เดี๋ยวเราจะส่งท้ายไปกับคลิป
ดูจะเห็นว่า เนี่ยจะ ขยับแล้วมันเหมือนนมจริงเลยอะ
ใช่คือทั้งความ slope ความอะไรทุกอย่างคือดูแบบ
ทั้งร่องอกซึ่ง
อืม
ชิดขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่เห็นขอบแล้วก็เนี่ยนะครับความนิ่มซึ่ง
เนาะ
ดันได้เยอะมากนะครับอันนี้นะแต่ว่าไม่เป็นขอบเลย
ค่ะ อืม คุณอาจอยากแนะนำอะไรกับเพื่อนๆบ้าง
ค่ะก็อยากแนะนำนะคะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็น้องๆสาวประเภท2นะคะที่มีความสนใจอะค่ะที่อยากจะเสริมหน้าอกสามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับคุณหมอนะคะเพราะว่าคุณหมอจะให้คำปรึกษาแนะนำอย่างดีนะคะแล้วก็เหมาะสมกับสภาวะร่างกายของคนไข้แต่ละคนด้วยอะค่ะแล้วก็มาทำที่นี่อะค่ะไม่ผิดหวังนะคะ
ครับ
ใครที่สนใจเนาะโปรโมชั่นเสริมหน้าอกของเราตอนนี้หรืออยากจะนัดวันปรึกษานะคะหรืออยากขอดูรีวิวเฉยๆดูรายการหมอสันตอนไหนเป็นพิเศษสงสัยข้อไหนนะคะเรามีข้อมูลและมีเจ้าหน้าที่นะคะคอย standby ตอบอยู่ตลอดเลยนะคะ
ก็ติดตามทางเฟซบุ๊กทางยูทูบหรือติดต่อมาทาง
อืม อืม
LINE ได้แล้วก็มี
ใช่
IG ด้วยนะครับก็มีหลายช่องทางก็สามารถติดต่อมาทางดีมได้ตลอดนะครับถ้าดูในเฟซบุ๊กหรือยูทูบก็กด
ใช่ก็ อืม โอเค
Subscribe กดไลก์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ <chuckles>
โอเค ได้ค่ะก็ยังไงวันนี้ฝากด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณคนไข้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อาขอบคุณครับ